สวัสดีครับแล้ววันนี้เบิร์ดก็มาอีกแล้วนะครับเบิร์ดจะมาพูดถึงเรื่องโอวาทธรรมนะครับต่อจาก2 EP ที่ผ่านมานะครับว่า โอวาทธรรมอ่ะ EP ที่3เป็นต้นไปเนี่ยจะมี EP ไหนบ้างไปรับชมรับฟังกันเลยครับซึ่งจะเป็นคลิปตัวยาวๆและรวมไว้หลายๆ EP ในวิดีโอเดียวกันนะครับ จะพูดนะครับ ก็ แป๊บนึงนะ โอเคมาต่อไปโอวาทธรรมเนาะโอวาทธรรม EP ที่3นะครับจะไล่ไปทีละ EP นะครับ จากหนังสือเล่มนี้ของขวัญ จากพระพุทธเจ้านะครับ ก็เริ่มที่ EP ที่3แล้วผ่านไป2 EP ก็คือสมเด็จโตกับหลวงปู่มั่นก็คือ2 EP แรกนะครับ EP ต่อไปเป็นหลวงปู่ดูลย์อตุโลนะครับท่านให้โอวาทธรรมว่ายังไงนะครับ โอวาทธรรม EP ที่3นะครับผู้ปฏิบัติที่แท้จริงนั้นไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงชาติหน้า จากหลวงปู่ดูลย์อตุโลนะครับชาติหลังหรือนรกสวรรค์อะไรก็ได้ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติให้ตรงศีลสมาธิปัญญาอย่างแน่วแน่ก็พอนะครับ ถ้าสวรรค์มีจริงถึง16ชั้นตามตำราผู้ปฏิบัติดีแล้วก็ย่อมได้เลื่อนฐานะของตนเองตามลำดับ หรือถ้าสวรรค์นิพพานไม่มีเลยผู้ปฏิบัติดีในขณะนี้ย่อมไม่ไร้ประโยชน์ย่อมอยู่เป็นสุขย่อมเป็นมนุษย์ชั้นเลิศ จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลนั้นเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลนั้นเกิดจากจิตเห็นจิตเป็นนิโรธ ขอพูดซ้ำอีกรอบนะครับจะได้จำได้จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลนั้นเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลนั้นเกิดจากจิตเห็นจิตเป็นนิโรธ คิดเท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้แต่เมื่อหยุดได้ถึงจึงรู้ว่าจึงได้รู้แต่ต้องอาศัยความคิดนั้นแหละจึงรู้ ต่อไปก็เป็น EP ที่4นะ EP ที่4สำหรับหัวข้อเรื่องโอวาทธรรมนะครับ ของท่านพ่อลีธรรมทโรนะครับ ก็ทางเรื่องการปฏิบัติทางจิตครับการปฏิบัติทางจิตผู้จะต้องถึงมรรคผลนิพพานได้นั้นจะต้องทำทางใจ ถ้าไม่ทำทางนี้แล้วจะทำการกุศลสักเท่าไร ก็ถึงมรรคผลนิพพานไม่ได้ นิพพานนี้จะต้องถึงด้วยข้อปฏิบัติทางใจเท่านั้น ที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญาศีลเป็นเหตุแห่งสมาธิ สมาธิเป็นเหตุแห่งปัญญาปัญญาเป็นเหตุแห่งวิมุตติสมาธิเป็นสิ่งสำคัญเพราะเป็นที่ตั้งแห่งปัญญาและญาณ อันเป็นองค์สำคัญของมรรคแต่จะขาดสมาธิไม่ได้ถ้าขาดแล้วก็จะได้แต่คิดคิดนึกนึกเอาฟุ้งซ่านไปต่างๆนะครับ ซึ่งจะปราศจากหลักฐานสำคัญ สมาธิเปรียบเหมือนตะปูนะครับ ปัญญาเปรียบเหมือนค้อนที่ตอกตะปูนะครับ ถ้าตะปูเอียงไปค้อนก็ผิดก็ตีผิดผิดถูกถูกตะปูนั้นก็ไม่ทะลุกระดานนี้ฉันใด ใจเราจะบรรลุธรรมชั้นสูงจะทะลุโลกได้จะต้องมีสมาธิเป็นหลักก่อน แล้วจึงเกิดญาณ ญาณนี้จะได้แต่คนทำสมาธิเท่านั้นนะครับ ส่วนปัญญาย่อมมีอยู่ทั่วไปแก่คนทั้งหลาย แต่ไม่พ้นจากโลกได้เพราะขาดญาณ ฉะนั้นท่านทั้งหลายควรสนใจอันเป็นทางพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์นะครับ สิ่งที่รักมากเป็นศัตรูมาก EP ที่5เนาะ สิ่งที่รักมากเป็นศัตรูมาก EP นี้สั้นๆนะครับ สิ่งใดที่เรารักมากก็เป็นศัตรูแก่เรามาก สิ่งใดที่เรารักน้อยก็เป็นศัตรูแก่เราน้อย สิ่งใดที่เราไม่รักเลยก็เฉยๆ เป็นคำเทศของท่านพ่อลีธรรมทโรนะครับ EP ที่5จบแล้วเนาะ ต่อไป EP ที่6นะครับ เป็นคำเทศจากพระธรรมโกษาจารย์ ท่านพุทธทาสภิกขุนะครับ ท่านเทศว่าหัวข้อเรื่อง ศัตรูร้ายกาจของมนุษย์คือตัวกูของกู นี่แหละที่ทำให้ทุกข์ทำให้วุ่นวายปล่อยวางก็ว่างจากทุกข์ ถ้าจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีสุขอย่าประยุกต์สิ่งทั้งผองเป็นของฉัน มันจะสุมเผากระบาลเป็นธาตุเป็นควัน จงปล่อยมันเป็นของมันอย่าผันแปร ใครรักใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ อยู่โดยไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเราดีเด่นดังอะไรเลยนะครับ เพียงแต่รู้สึกว่าเราจะเป็นผู้ที่มีประโยชน์ที่สุดคนหนึ่ง นั่นแหละที่ถูกต้องและเป็นสุขแท้นะครับ EP ถัดไปเนื้อตั้งใจจะให้ได้สัก10นาทีถึง15นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ EP ถัดไปนะครับก็คำเทศของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุเหมือนกัน นี้จะยาวหน่อยครับ เป็นคำกลอนด้วยอะไรด้วยนะครับ คิดดีพูดดีทำดีคบคนดีไปสู่สถานที่ดีนะครับ หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ จิตที่คิดจะให้สบายกว่าจิตที่คิดจะเอา คิดดูให้ดีคิดดูให้ดี ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลงไปสู่ความแตกดับอยู่ทุกเวลานาที ถ้าไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วจะมีค่ามีราคาที่ตรงไหน ขอให้ชาวพุทธคิดว่า ดีชั่วสุขทุกข์เสื่อมเจริญเป็นเรื่องของตนเอง ศาสนาต้องอยู่คู่โลก พระธรรมต้องอยู่คู่ใจคน ทำดีด้วยคน ชักชวนให้คนอื่นให้ทำดี สนับสนุนคนดีให้ทำดียิ่งขึ้นไป ใจมีธรรมเป็นใจอันเดียวกัน ใจที่มีกิเลสนั้นมีหลายใจ อยู่เพื่อทำหน้าที่ ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ ทำงานเพื่องาน คนชั่วโกรธง่าย ให้ความไม่มีโรคได้ความไม่มีโรค พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา พระพุทธศาสนาไม่มีคำว่าดลบันดาล ประพฤติธรรมเพื่อขัดเกลาตนเอง การทำให้ดูเป็นตัวอย่างมีอำนาจมากศักดิ์สิทธิ์มาก พิจารณาตัวเอง ตักเตือนตัวเอง แก้ไขตัวเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพุทธศาสนาคือธรรมะ อยู่อย่างผู้รู้ไม่เป็นทุกข์ พ่อแม่คือพระในบ้าน เราควรถามตัวเองว่าเราเกิดมาทำไม เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร สิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรทำคืออะไร และเราได้กระทำสิ่งนั้นแล้วหรือยัง หลับเพื่อตื่น ตื่นเพื่อหน้าที่ ช่วยให้เขารู้แจ้งเห็นจริงในธรรม คนในสังคมยังมีตาบอดอยู่อีกมาก จึงต้องช่วยกันเผยแผ่หลักธรรมอันถูกต้องให้มากยิ่งขึ้น พระพุทธเจ้าเป็นผู้นำ พระธรรมเป็นทางเดิน พระสงฆ์เป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินชีวิต นรกสวรรค์อยู่ที่ใจ น้ำมนต์ชโลมกาย พระธรรมชโลมใจ ทำหน้าที่โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ต่อไปเป็นหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ นี่นะครับ เรื่องสติปัญญานะครับ หลวงตามหาบัวจะเทศน์ว่าอะไรนะครับ สติปัญญาเนาะ ไม่มีอะไรเก่งกล้าสามารถยิ่งกว่าสติ เพราะสติฆ่ากิเลส กิเลสกลัวสติ และใช้สติดีแล้ว ผู้นั้นจะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ สำคัญมากต้องมีสติ กิเลสจะมีมากมีน้อยก็ข้ามสติไปไม่ได้ สติเอาอยู่ทีเดียว จึงได้มาเป็นคำบอกเล่าให้หมู่เพื่อนฟังว่า หรือเป็นคำสอนก็แล้วแต่จะพิจารณาเอง ถ้าว่าคำสอนมันจะหนักไป ถ้าว่าเป็นคำบอกเล่า ก็แล้วแต่ผู้ใดจะไปยึดไปปฏิบัติยังไง เรื่องสตินี่สำคัญนะในทางความเพียร ท่านทั้งหลายอย่าเผลอสติ จับสติให้ดีให้ติด อุบายวิธีต่างๆ ที่ได้รับความทุกข์ลำบากทรมานนี้ก็เพื่อบำรุงสติ ถ้าสติดีแล้วกิเลสจะขึ้นได้ลำบากและจะขึ้นไม่ได้ และปัญญาฟัน และทีนี้สติดีปัญญาฟันขาดสะบั้นสะบั้นไปเลย ปัญญาและแก้กิเลสจับจะสติจับได้ปัญญาเป็นผู้ฟัน สำคัญที่ตรงนี้ โอเคครับ บ๊ายบายครับ ต่ออีกต่อ แถมให้ EP หนึ่ง อีก EP หนึ่ง <laughs> ว่าจะไปละ อันนี้เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเทศน์เรื่องหนีอบายภูมิทั้งสี่ จงเห็นว่าไม่มีอะไรเหลือเลยในโลกนี้ เห็นทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้น แปรปรวนเสื่อมไปสลายไปทุกอย่างไม่มีอะไรควรยึดถือทั้งสิ้น การที่จะหนีอบายภูมิทั้งสี่คือการไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ต่อไปนั้นต้องกำจัดสังโยชน์คืออารมณ์ชั่วสามประการให้พ้นจากใจ อารมณ์ชั่วทั้งสามประการคือ หนึ่ง ที่มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ตายตัดทิ้งไป ให้มีความรู้สึกว่ามันจะต้องตายแน่ เราไม่ประมาทในชีวิตคิดทำความดีต่อไป สอง วิจิกิจฉา ความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตอนนี้ตัดทิ้งไป ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ข้อ3คือศีลพัตตปรามาสคือมีการประพฤติในศีลไม่แน่นอนไม่จริงจัง อันนี้ต้องทิ้งไปหันกลับมาปฏิบัติในศีลให้แน่นอน และจริงจังฆราวาสเพียงแค่ศีล5หรือว่ากรรมบท10ก็ใช้ได้แล้วสำหรับภิกษุสามเณรก็มีศีลของท่าน แถมให้อีกหน่อยนะครับของหลวงปู่ครูบาครองนะครับ หลวงปู่ครูบาครอง เห็นรูปไหม เอาวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องขึ้นชื่อว่าบุญแล้วมีให้ทำมากมายนะครับ อย่าไปเรียกว่าบุญมากบุญน้อยทำบุญไปสะสมไปมันก็มากเอง เรานับถือพระพุทธศาสนาก็ต้องเชื่อในพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ท่านได้สอนไว้ในพระธรรมอยู่แล้วว่า บุญและบาปมีจริงไม่ต้องเชื่ออะไร เชื่อบุญมีบาปจริงบาปมีจริงก็ใช้ได้เท่านั้นพอไม่ต้องทำอะไร อีกเรื่องหนึ่งของหลวงปู่บาครองนะครับ การเป็นคนที่มีความสุขย่อมไม่หวังผลจากการให้นะครับ การเป็นคนที่มีความรักย่อมไม่หวังผลเพื่อการครอบครอง การเป็นคนที่ดีเพื่อคนอื่นย่อมไม่หวังผลจากการเสียสละ ก็มีเท่านี้เนาะโอเคบ๊ายบายไปแล้วครับ10นาทีละบ๊ายบาย